ทุกคน กูมาเจอร้านโจ๊ก ร้านลับแถวคลองสิบห้า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผม คุณดูสภาพ ถนน ตอนนี้หกโมงครึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู
ชื่อร้านช่างชุย ชื่อร้านแปลกๆไหมดูบรรยากาศ เนี่ยอยู่ริมถนน คลองสิบห้าครับอ่าเลยมัสยิดดีนุนกอยยีมะมานิดนึงครับผมคลองสิบห้าล่างดูดิ บรรยากาศโคตรน่านั่งเห็นไหม เนี่ยนะถามว่าร้านช่างชุยคืออะไรเขาบอกว่าก็เป็นช่างทำแบบชุยชุยเรียกว่าช่างชุย ขายโจ๊กรอบดึกนะครับผม ขายโจ๊กตั้งแต่ตอนเช้านะถึงเก้าโมงนะครับแล้วก็ตอนเย็นเขาก็จะขายอยู่ตั้งแต่สามโมงถึงสามทุ่มนะเนี่ย ดูเดี๋ยวโจ๊กผมแปลกใจคืออะไรวะโจ๊กปลาแซลมอนมีด้วย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ไก่
อันนี้เป็นโจ๊กไก่นะเนี่ยมีเนื้อไก่
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ปลาหมึก นะครับผม
ปลาหมึก
ต่อมาเปิดฝาปุ๊บอันนี้อ่าเนื้อ
เนื้อ
อันนี้นี่ผมสั่งเมนูนี้กินนะโจ๊กเนื้อผมชอบมาก อันนี้โจ๊กกุ้งคุณดูดิ
กุ้ง
เนี่ยที่ผมแปลกใจคือเนี่ยมีโจ๊กปลาแซลมอนเฮ้ยไม่ธรรมดา
แซลมอน
โกก๋วย
เนี่ยนะฟื้บแบบดูเด็คุณดูเนี่ยโอ้โห แล้วคุณดูบรรยากาศนะเห็นไหมเขาบอกว่าเดือนรอมฎอนเขาขายก๋วยเตี๋ยวกะทิกับก๋วยเตี๋ยวแกงด้วยนะ เนี่ยคุณดูเด็โคตรน่ากินอ่ะ จิ้มกับปลาต้องโกนี่โอ้โห ทีเด็ดอ่ะผมบอกเลย มาถึงก็คือยังไม่ต้องปรุงเลยนะชิมไปหน่อยแล้วก็
อืม
คนเลยกลมกล่อมมากรสชาติ หรือว่าผมเป็นคนกินง่ายก็ไม่รู้นะฟึบเข้าไปเข้าปากไปครับ มาลองนะร้านลับๆนะช่างช่วยคลองสิบห้านะครับ